เริ่มต้นตั้งแต่800 บาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะ 800
สีอะไรคะ800
ลูติโน่ค่ะ
ลูติโน่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้า albino 9
ตอนนี้ราคายังไงคะพี่
ตัวละ350นะคะกิน 7สีนะคะ
ค่ะ cockatiel เขาก็จะเน้นไปที่ผิวปากนะคะ
ค่ะผิวปากแล้วก็ร้องเพลงได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีความเชื่องในระดับหนึ่งค่ะ
เอา crimson นะคะเนี่ย
มี crimson อยู่ตัวหนึ่ง crimson เป็นลูกป้อนนะลูกป้อนขนคลุม
ค่ะ crimson ตัวเท่าไหร่คะพี่
1,500ค่ะอันนี้ระเบิดมีขอบตานะคะค่ะมีทั้งผู้ทั้งเมียอยู่ในกรงนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะเป็นนกโตพร้อมทำนี่เรามี ringneck เหลืองมาด้วย
ใช่ได้เจอ
ค่ะ
ringneck ด้วยสีเหลืองด้วยนะคะเนี่ย
ค่ะ นานๆ ค่ะสีเหลืองพร้อมทำนะคะโอริเนี่ยเป็นนกที่ชอบกินผลไม้เป็นหลักเพราะนั้นเวลาเราเลี้ยงเนี่ยเราต้องให้กินผลไม้ด้วยก็อายุประมาณ5
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
ค่ะ5 เดือนเนี่ยใกล้แล้วค่ะใกล้จะไปทำได้ถ้าทำนี่ก็ประมาณ7 เดือน นะคะ 7 เดือนก็เอาไป
ค่ะ
ตีคู่ทำได้ค่ะ
สีนี้ก็สวยนะคะเนี่ย
สีนี้เป็น American Yellow นะคะ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักร2มีนบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านวีณานกสวยงามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมนะคะ การแจกนกหงส์หยกซากุระนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจของช่องครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวนะคะ
Cockatiel ค่ะ
ค่ะ
ลูกป้อนนะคะ อยู่ในกรงนี้ทั้งหมดเลยมี albino lutino นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีตัวนะคะ ก็ forpus
forpus หลงอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ 2 ตัวมี forpus 2ตัวอยู่ในตู้
ไหนคะเนี่ย อ๋อ ไหนคะ มองไม่เห็นเลย
ซ่อนใจซ่อนใจ
อ๋อพี่บางหมดเลย
ค่ะเป็นสี pied
ค่ะ วันนี้เจอแต่ cockatiel เยอะเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เขามาส่งเยอะ
พี่วินาไซส์นี้นี่เขายังต้องกกไฟไหมคะเนี่ย
กกค่ะตามหลักก็ต้องกกค่ะเพราะว่า cockatiel เนี่ย
กกอยู่เหรอคะ ค่ะ
ถ้ากกไฟก็จะดีระบบการย่อยก็จะดีจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
ค่ะ
แต่ถ้าไม่กกก็ต้องระวังหน่อยค่ะต้องดู ค่ะ
โหทำไมไซส์นี้ยังไม่แยกเหรอคะเนี่ยพี่ ยังเอามาไว้กับน้องเลยเหรอเนี่ย
ก็ กรงเต็มเลยค่ะ
อ๋อกรงเต็มเลยต้องมาอยู่กับน้องนะคะ
ไม่มีกรง ค่ะ ประมาณนั้น
ราคาเขายังไงบ้างคะพี่วันนี้
ค่ะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่800 บาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะ 800
สีอะไรคะ800
ลูติโน่ค่ะ
ลูติโน่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้า albino 9
ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ
albino นะคะ ไซส์นี้ราคาเดียวกันไหมพี่
ค่ะไซส์นี้ราคาเดียวกันค่ะ
ค่ะ
900 บาท
แล้วน้องแล้วคะเนี่ย
forpus ตัวละ400 บาท
ค่ะ
เป็น pied นะคะ
ค่ะ อันนี้ยังคิดว่าเราป้อนนะเนี่ย มาหาอย่างเดียวเลยนะคะ
ค่ะใช่จะป้อนจะป้อนให้เราป้อนอย่างเดียวเลย
เนี่ย ค่ะ วันนี้เจอลูกป้อนแต่
ค่ะ
cockatiel แล้วก็ forpus
ค่ะ
lovebird
เลิฟเบิร์ดก็มีค่ะเลิฟเบิร์ดก็มีเราจะแยกไว้
ค่ะ แต่ว่า อ๋อ ค่ะ สำหรับกรงนี้ก็เป็นเลิฟเบิร์ดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เลิฟเบิร์ดมีขอบตานะคะ
ค่ะ มีขอบตานะคะ
ค่ะใช่
ไซส์นี้พี่ยังกกไฟนะคะเนี่ย
กกไฟตลอดค่ะเพราะตอนนี้อากาศมันไม่ค่อยดีเราก็เลยต้องกกไฟไว้เพื่อความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะนะครับ
ใช่ชื้นๆนะคะเราความชื้นมันจะสูงเกินไป
ค่ะ ก็กกไฟ ค่ะ
เราเลยต้องกกไฟ
ราคายังไงบ้างคะเนี่ยพี่ตอนเนี้ย
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ300 บาทค่ะ
ค่ะ ตัวละ300นะคะ
ใช่ค่ะ
เลือกได้ทุกสีนะคะ
ได้ทุกสีเลย
ค่ะ
ค่ะ
มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะสีสวยๆตรงเนี้ยค่ะเป็น cockatiel ทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ค่ะเป็นสีมุกนะคะสีมุกมันจะมีมุกขาวมุกเหลืองนะคะ
ค่ะ
ค่ะมีทั้งผู้ทั้งและทั้งเมียอยู่ในกรงเดียวกันเนี่ยนะคะค่ะ
อันนี้ก็นกโตนะคะ
ค่ะนกโตค่ะพร้อมสามารถเอาไปทำได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
cockatiel เขาก็จะเน้นไปที่ผิวปากนะคะ
ค่ะผิวปากแล้วก็ร้องเพลงได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีความเชื่องในระดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ราคาไซส์นี้เท่าไหร่นะคะพี่
เราขายตัวนี้ก็อยู่ที่ตัวละ1,000 เดียว
ค่ะ ตัวละ1,000
ตัวละ 1,000 บาทค่ะ
ถ้ากรงนี้ล่ะคะ
ค่ะก็1,000 เดียวเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าสีขาวเนี่ยเราขายอยู่ที่1,300
ค่ะ
เป็น albino 1,300ค่ะ
อันนี้ก็นกโตพร้อมทำแล้วนะคะพี่
ใช่ค่ะพร้อมทำค่ะ
ค่ะ
บางตัวก็เชื่องนะคะผิวปากได้ด้วย ค่ะ
ในนี้เหรอคะ มีใช่ไหมคะ
ใช่ผิวปากร้องเพลงได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าคนใดเอาไปแบบเอาไปเลี้ยงต่อเนี่ยก็สามารถทำให้เชื่องได้นะคะเพราะพวกนี้
ค่ะ ค่ะยังเชื่องนะคะ
เขายังเชื่องอยู่เพราะเขาเป็นนกลูกป้อนที่โตขึ้นมาเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะแต่พอดีห่างมือไปนิดนึง
ถ้าได้เล่นกับเขาบ่อยๆก็ยังเชื่องได้นะคะนี้
ค่ะ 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 ในกรงนี้ก็มี pineapple นะคะแล้วก็ yellow side นะคะ
ค่ะ
pineapple กับ yellow side นะคะอันนี้จะเป็นนก โตขึ้นมาอายุประมาณตั้งแต่3 เดือน3 เดือนครึ่งค่ะ
โตจากลูกป้อน
ค่ะโตจากลูกป้อน
ค่ะ
หลุดจากการป้อนขึ้นมาก็เป็น
เชื่องไหมอะคะอย่างนั้นน่ะ
อันนี้ก็เชื่องค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็สามารถเอาไปเล่นได้นะคะเอาไปเล่นได้แล้วก็ลูกค้าก็สามารถเอาไปต่อได้เลยค่ะ
ค่ะ ถ้าไซส์นี้ราคายังไงคะพี่
เราขายในจุดนี้ตัวละ1,000 เดียว
ตัวละ1,000นะคะ
ใช่ค่ะ 1,000 เดียวเองค่ะ
ค่ะ แต่วันนี้เราไม่เจอลูกป้อนเลยนะ
ลูกป้อนตอนนี้ไม่ค่อยมีนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะลูกป้อนหายากนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วกรงถัดมาล่ะคะ
กรงถัดมานี้ก็มี pineapple นะคะแล้วก็ blue pied มี
ค่ะ
blue pied แล้วก็มี crimson อยู่ในกรงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
crimson
เอา crimson นะคะเนี่ย
มี crimson อยู่ตัวหนึ่ง crimson เป็นลูกป้อนนะลูกป้อนขนคลุม
ค่ะ crimson ตัวเท่าไหร่คะพี่
1,500ค่ะ
ตัวละ1,500นะคะ
ค่ะ ลูกป้อนไซส์ขนคลุมตัวละ 1,500ยังเชื่องได้นะคะจับได้
ค่ะ
จับเล่นได้สบาย
ถ้าบูเท่าไหร่คะพี่บู
blue อยู่ที่1,500เป็น blue pied
ค่ะ
ค่ะ นกเป็น blue pied
อันนี้ก็นกโตพร้อมทำแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
blue นี่ก็น่ารัก
คิมสันมีตัวเดียวเหรอครับพี่วีนา
ตัวเดียวค่ะ ตอนนี้ที่เหลืออยู่มีตัวเดียว
ราคาพิเศษด้วยนะครับ 1,500
ค่ะ 1,500เลย น้องเชื่องจับได้ค่ะ อันนี้เป็นนกซีบ้านะคะซีบ้านะคะ
ค่ะ
ตัวเล็กๆน่ารักนะคะ ราคาน้องก็อยู่ที่2ตัว ตัวละ80 บาท2ตัว150นะคะ
ค่ะ ตัวละ 80นะคะ
ลักษณะ ค่ะ ลักษณะเด่นของน้องนะคะ ถ้าว่าตัวเมียเนี่ยเขาจะเป็นลายขีดๆข้างแก้ม
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยเขาจะมีแก้มเป็นดวงๆค่ะวิธีดูนกนะคะ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ น่ารักนะคะ
มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะนี้
มีเข้ามาเรื่อยๆตลอดค่ะ
ค่ะ
สีก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สลับสลับกันไป อันนี้เป็นฟินช์เจ็ดสีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ลักษณะของเขานะคะ ถ้าดูถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยสีเขาจะสวยสดใส นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยสีเขาก็จะอ่อนๆนิดนึง
ค่ะ
ดูที่หน้าอก ถ้าเป็นตัวผู้หน้าอกเขาจะแบ่งขีดชัดเจนนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเมียเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
อย่างตัวแรกนี่คือต
ตัวเมียัค่ะ
วเมียนะคะ
ตัวที่สองตัวผู้
อ่าค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ขายไปหลายตัวแล้วเหลือแค่นี้
เหลือน้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ
สามารถสั่งได้ ค่ะเขามีมาเรื่อยๆ
ค่ะ มีมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ของก็จะเข้าเรื่อยๆนะคะ
เข้าเรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้ราคายังไงคะพี่
ตัวละ350นะคะฟินเจ็ดสีนะคะ
ค่ะ ตัวละ 350นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ระเบิดมีขอบตานะคะค่ะ มีทั้งผู้ทั้งเมียอยู่ในกรงนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะเป็นนกโตพร้อมทำนะคะ นกโตพร้อมทำฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถเอาไปทำต่อได้ก็ออกลูกให้ได้นะคะ ตัวเนี้ยพวกเนี้ยมีทั้งผู้และทั้งเมียค่ะ
ราคาตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่
ราคาเราขายตัวละ300เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ตัวละ300 นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะตัวละ300 บาท
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
มีขอบตากับไม่มีขอบตาราคาเป็นไงคะพี่ตอนนี้
ค่ะ ถ้าไม่มีขอบตาเขาจะแพงกว่า
ค่ะค่ะ
ค่ะ ถ้าไม่มีขอบตานี่ตกตัวก็ตก500 บาท
ค่ะ
ใช่ค่ะ มีขอบตาเขาจะตัวใหญ่กว่า
ค่ะ
อันนี้ระเบิด ไม่มีขอบตา
ค่ะ
ค่ะ สี green wing นะคะ
ค่ะ
เป็น green wing มีทั้งผู้ทั้งเมียอยู่ในกรงนี้นะคะ ค่ะพร้อมทำเหมือนกัน สามารถเอาไปทำได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ราคาของเขาก็อยู่ที่ตัวละ500 บาท ตอนนี้นะคะ
ตัวละ 500นะคะนี้
ตัวละ500 บาท
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้โตพร้อมทำนะคะพี่
โตพร้อมทำได้ ก็มีคนมาเลือกไปหลายตัวแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เลยเหลือแค่นี้นะคะ
ประมาณนี้
ค่ะ แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
มีเข้ามาเรื่อยๆตลอดเลยค่ะ
ค่ะ
สีกรีนวิงนี่ก็เป็นสีที่สวยอยู่นะคะ ลูกค้าชอบ
ค่ะ
เพราะว่าด้านหลังเขามันจะไล่เป็นแบบเป็นรูปตัววี
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ระเบิดมีขอบตานะคะระเบิดขอบตา
ค่ะ
ก็ เป็นนกที่ โตจากลูกป้อนขึ้นมาหน่อยหนึ่งค่ะประมาณอายุประมาณ3 เดือน
ค่ะ
ค่ะเราก็แยกกรงไว้ ค่ะ
อันนี้แยกกรงไว้นะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไม่รวมกันใช่ไหมพี่เพราะว่าเขา
เพราะมาคนละชุดไอ้นี่เขาเด็กกว่ากรงที่แล้ว
ค่ะ ค่ะเขาจิกกันเหรอคะพี่หรือว่าไงคะ
ก็เลยแยกเอาไว้ ก็ถ้าเกิดมันสามารถจิกได้ค่ะ
ก็เลยแยกไว้เกินกว่านะคะเพราะเขามาคนละชุดนะคะ
ใช่ แยกไว้ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะคะนี้
ตัวนี้ก็ราคา300เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องเล่นน้ำกันอยู่ด้วยนะคะเนี่ยเหมือนตัวเปียกๆกันนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะดูเปียกๆเล่นน้ำอยู่ด้วย
เล่นน้ำด้วยค่ะตัวเปียกๆกันเลยค่ะ
ค่ะ ลักษณะเด่นของระเบิดมีขอบตาเนี่ยคือสีสันเขาจะมีเยอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สีสันสวย ถ้าเกิดว่าได้ไปอยู่ลูกค้าซื้อไปเนี่ยโอ้โหเวลาได้บินได้อะไรเขาจะสวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเสียงสดใสเลย อันนี้เป็น forpus นะคะ forpus นะ ตัวนี้เป็นพร้อมทำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ รุ่นพวกนี้เขาก็มีความน่ารักของเขานะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ สามารถป้อนห้วยมัวได้แล้วก็มีความเชื่องค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ราคายังไงคะพี่ถ้ากรงนี้
ตัวละ400 บาทค่ะ
ทุกสีนะคะนี้
ค่ะทุกสีในกรงนี้400
ค่ะ
บาท
400นะคะนี้ค่ะ
ค่ะ กรงนี้ก็มี เป็น blue green นะคะ
ค่ะ
blue เป็น green เป็น forpus นะคะ
ค่ะ
ก็สามารถเอาไปทำได้เพราะว่านี่เป็นนกโตเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแม่สีนะคะ
ราคายังไงคะพี่ถ้าสีนี้
ใช่ค่ะ ตัวละ 400เหมือนกันค่ะ
ค่ะตัวละ 400
ตัวละ400
ข้างล่างใช่เมิร์ฟไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเป็น
ข้างล่าง
morph
ค่ะ
ข้างล่างเป็น morph
ตัวนี้กินอย่างเดียวเลยค่ะไม่สนใจใครเลยค่ะเนี่ย
กินเก่งกรงนี้กินเก่งค่ะ
ค่ะ
ชอบพวกห้วยมัวเป็นพิเศษเลยกรงเนี้ย
<laughs> ค่ะ
ของเราก็ให้กินนะคะ
ค่ะ
เขาจะได้สดใสร่าเริง
ค่ะ
จะได้ดูไม่เหงาเหงา <laughs> นี่เรามีลิงเน็ตเหลืองมาด้วย
ใช่ได้เจอลิงเน็ตด้วยสีเหลืองด้วยนะคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ นานๆ ค่ะสีเหลืองพร้อมทำนะคะอายุ2
ค่ะ
ปีกว่าตัวนี้นะคะสีสวยทุกอย่างนิ้วครบทุกอย่างครบหมดเลยนะคะ
2 ปี ค่ะ ค่ะ
ค่ะสีสวยเลย
โอ้
ค่ะ
ไม่เจอมานานแล้วนะคะลิงเน็ตนะคะเนี่ย
ค่ะ ลิงเน็ตนานก็จะปล่อยหลุดออกมาที
ค่ะ
ค่ะ
ราคายังไงคะพี่
ราคาตัวละ 6,500 ค่ะ
ตัวละ 6,500 นะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวละ 6,500
ตัวผู้หรือตัวเมียทราบไหมคะนี่
ตัวนี้เป็นตัวเมียค่ะ
ค่ะตัวเมียนะคะ วันนี้ได้เจอลิงเน็ตด้วยนะคะเนี่ย
ค่ะ แล้วแต่จังหวะ
โอ้โหดูนางท่ากินดิ
อันนี้เป็น yellow side นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็น yellow side นะคะตัวนี้ก็น่ารักนะคะเพราะว่าแต่เร็วมากนะตัวนี้แต่เชื่องมีครั้งหนึ่งหลุดไปนะคะหลุดไปแต่เรา
ค่ะ <chuckles> กิน อ๋อเคยหลุดนะอันนี้
เปิดกรง
ค่ะ เปิดกรงเอง
เลยใช่แต่จับได้เขาก็บินอยู่แถวๆเนี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เขาไม่ได้ขึ้นสูงก็เลย
ค่ะ
ได้คืน
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
กินใหญ่เลยตอนนี้กินโชว์อย่างเดียวเลย
ค่ะกินโชว์
ราคายังไงคะพี่
ไอตัวนี้ตัวละ1,000 เดียวเหมือนกันค่ะ
ตัวละ 1,000 นะคะเนี่ย
1,000 บาท
เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะคะถ้ากินเขาแบบแปลกๆยกขาขึ้นมากินแบบว่าตอนนี้มามองกล้องอย่างเดียวแล้วค่ะเนี่ย
ฉลาดนะคะเพราะว่าเขา เหมือนว่าเขา
โตจากลูกป้อนไหมพี่
ใช่เหมือนค่ะ
อ่า ค่ะอันนั้น
และอย่างอ่ะเขาที่เขามาขายเพราะเขาไม่มีเวลา
ค่ะ
ค่ะก่อนหน้านั้นเขาก็เลี้ยงได้
ค่ะ
ไม่มีเวลาก็เลยได้น้องก็เลยได้มาอยู่ที่นี่
ค่ะอันนี้กินโชว์อย่างเดียวเลยนะคะเนี่ยไม่สนใจใครเลยนะคะเนี่ย มีเพื่อนอยู่2ตัวข้างหลังนู่นนะคะ
เป็น pineapple นะคะ
ค่ะ
pineapple ทั้งสอง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขายง่ายๆตัวละ1,000 เดียวเท่านั้นพร้อมทำทุกตัว
ค่ะ
ใช่ค่ะเอาไปทำต่อได้ น่ารักตัวนี้เป็นโนรีนะคะ โนรีเนี่ยเป็นนกที่ชอบกินผลไม้เป็นหลักเพราะนั้นเวลาเราเลี้ยงเนี่ยเราต้องให้กินผลไม้ด้วยแล้วก็
ค่ะ
แต่ เขาก็มีทานเม็ดทานตะวันด้วยนิดหน่อยค่ะตัวนี้กินเม็ดทานตะวันดำอย่างเดียวตัวอื่นไม่ทานค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะนอกนั้นก็จะเน้นผลไม้หวาน
แต่ เป็นผลไม้ของหวานค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าน้ำบางครั้งก็ต้องผสมพวกไฮโดรบอยเขาทานนิดนึงเขาจะได้สดชื่น
ค่ะ
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
นกอายุเท่าไหร่นะพี่เนี่ย
ก็ อายุนี้ตอนนี้ก็ปีกว่าแล้วค่ะเป็นพ่อนกนะคะเมียตาย
ค่ะ อ๋อเป็น ค่ะอ๋อเมีย
เมียตายเป็นไม้เป็นไม้เป็นไม้
เสียชีวิตไป ค่ะ ราคายังไงอะคะ
ค่ะ ตัวนี้ 5,000 บาทค่ะ
ตัวละ 5,000นะคะโนรีนะคะ
ค่ะ เนี่ย น้องสดใสแข็งแรงดีดูจาก
ค่ะ
ขนเขาจะเงามันสวยเลย
ค่ะ
มันเงาสวย แต่นกพวกนี้เขาชอบกินผลไม้
ค่ะ
อันนี้เป็นหงส์หยกนะคะหงส์หยกอันนี้ก็เหลือไม่มากแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะจังหวะ
แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
เขา มีเข้ามาเรื่อยๆตัวละ80
ค่ะ
บาทค่ะ
ค่ะ
2 ตัว150 บาท
ค่ะตัวละ 80นะคะถ้ารับ2ตัวก็150นะคะ
นะ ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้จะเหลือน้อยแต่ก็เดี๋ยวมีเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะแล้วแต่เขาจะมีมาส่งเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณเนี้ย
หงส์หยกก็ไม่ค่อยขาดนะพี่เนาะมีตลอดทั้งปีนะคะ
มีเรื่อยๆท่านใดสนใจเอาซื้อตอนเนี้ยมีกำไรมากนะเพราะอีกหน่อยข้างหน้ามันมีโอกาสขึ้นเป็นหลักร้อยหลัก
ค่ะ ค่ะหลักร้อยได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ขึ้นหลักร้อยได้เลย
ตอนนี้ก็เหลือตัวละ80นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เก็บสะสมได้ค่ะ กรงนี้เป็น American Yellow นะคะ American Yellow เรา
ค่ะ
เป็น forpus นะคะ forpus ตัวนี้ก็อายุประมาณ5 เดือน
ค่ะ
ค่ะ5 เดือนเนี่ยใกล้แล้วค่ะใกล้จะไปทำได้ถ้าทำนี่ก็ประมาณ7 เดือน นะคะ 7 เดือนก็เอาไป
ค่ะ
ตีคู่ทำได้ค่ะ
สีนี้ก็สวยนะคะเนี่ย
สีนี้เป็น American Yellow นะคะ
ค่ะ
ราคาเขาก็ตัวละ700 บาท
ค่ะ
700 บาทไม่แพง Forpus เหมือนกันเป็น blue pied
ค่ะ
ค่ะสีเขาก็จะสวยๆค่ะลายๆ ค่ะ
บูพายราคายังไงคะพี่
ตัวละ 500 บาทค่ะเป็น blue pied
ค่ะ
ค่ะ
คลิปนี้เราก็พาชมนกที่ร้านวีณานกสวยงามกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย